เอาละครับก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผมเอ้ยยังยังยังเหมือนรีบนะครับผมเอาละวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเช่นเดิมคือเพิ่มเติมคือวันดีนะครับผมก็จะมา spoil สไปเดอร์แมนเอ้าไม่ใช่หยอกหยอกนะครับคือวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปเรื่องว่า challenge หรือว่า คอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่แหละนะครับผมแล้วแต่คิดนะอันนี้ก็เป็น Craftman เวอร์ชันเก่านะครับเราจะไปดูว่าวิวัฒนาการเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสองหนึ่งสอง นะครับผมแล้วก็สองสองสี่นะฮะ คือชื่อเวอร์ชันเป็นอย่างนี้จริงนะเว้ยทุกคนไม่ได้กวนตีนนะครับ หนึ่งจุดเก้าจุดสองหนึ่งสอง นะครับโอเค ก็ไม่รู้ว่ามีเก่ากว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ในนี้น่าจะเก่าสุดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิด Wi-Fi หนึ่งวินะครับแล้วก็ปิดนะครับแป๊บนึงนะ ผมจะลองเล่นกับความแบบเหนือธรรมชาติดูนะเปิดแป๊บนึงนะฮะ จะดูว่าโฆษณามันจะยิง ad เข้ามาหรือเปล่านะแต่ผมว่ามันไม่น่าจะมีโฆษณาเข้ามานะครับ
อะไรนะ
โอเคเรามารีวิวกันต่อนะฮะมา ก็จะมีปุ่ม play ปุ่มเดียวนะฮะเปลี่ยนภาษาไม่ได้ setting ไม่มี skin ไม่มีนะครับ ซึ่งไอตัวล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นไงก็เดี๋ยวดูกันต่อนะฮะไม่อยาก spoil นะครับผมไหม มาเรามาดูครีเอทีฟกันนะครับ ทางด้านของโหมดเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับผมอ่าเออไอนี่มันกวนตีนมันเนี่ย <laughs> เออบอกดูโหมดครีเอทีฟแม่งเข้าเซิร์ฟเวอร์เออไอช่องนี้มันกวนตีนเนาะโอเคนะครับอ่าตัวเราก็จะเป็นเออทางด้านของตัวผู้หญิงนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราปรับ brightness ก่อนนะฮะเพื่อเพิ่มความสดใสอรรถรสนะครับช่วงนี้มันแบบ หน้าหนาวแล้วครับแบบ มันเป็นเทศกาลช่วงแห่งความสุขนะครับเราจะแบบมืดๆมนๆไม่ได้นะครับอันนี้ผมปรับแสงให้สุดเลยนะฮะ คือแทบจะทุกไม่ครับเลยก็ได้ว่าได้นะครับแบบ เวลา เวลาเริ่มเกมมามันจะเป็นแสงมืดให้นะครับผมเออแบบ dark dark อ่ะ ดี ซี อ่ะเออโอเควันนี้ผมก็จะมา spoil สไปเดอร์แมนเออโอเคทำมาลองตัดไม้กับคร่าวๆดีกว่าเนาะการคงการ craft นะครับ สังเกตได้ว่า บล็อกหญ้าอะไรพวกเนี้ย หรือว่าบล็อกที่ผมตัดอยู่เนี่ยก็คือ oak wood นะครับหรือว่าบล็อกไม้เนี่ยบล็อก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  ไอ้ไม่ไอ้นี่มันจะพูดอะไรก็พูดนะ โอเคก็จะเป็น texture แบบ เหมือนใช้ texture อื่น texture อื่นอยู่นะครับผมเห็นปะทุกคนดูดิมันเป็น texture แบบ อารมณ์แบบว่าแบบไม่ใช่สิบหกบิตนะฮะเป็นสามสิบสองบิตก็อย่างนั้นนะฮะผมนะโอเคเราตัดไม้ครับตัดไม้ครับอืมตัดไม้นี่เป็นธรรมเนียมของเราเลยนะฮะ เราจะมาลองเรียกชีวิตเราคร่าวๆหน่อยดีกว่าว่ะ
น่ะ
ฟังแล้วกูงงนะ
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะ
เลิกเลิกเลยครับ เลิกมาแล้ว
นะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ เราต้องรีวิวแบบนี้แหละทุกคน ผมเนี่ยก็เอาชีวิตรอดพอเป็นในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตั้งแต่เล่นมานะเอาตรงนะ คือแบบยังไม่จบเกมอะยังไม่เคยเล่นจบเกม แต่ผมจะตกน้ำอะเออ โอเคนะครับนะเราคราฟให้หมดเลยนะครับจังหวะเนี้ยแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็คราฟของคราฟมา เราต้องรีบลงไปขุดหินนะครับ เพื่อจะอัปเกรดเป็นเลเวลสองไป ลงฮะหนึ่งสองสามลง เอาไอเวียเนี่ย หนึ่งสองลงไป อาวุธไม้มันกากนะฮะ กากแบบกากจริงนะครับ ไอซาบะลอ ไปขุด นี่ผมอัดคลิปอยู่ใช่ไหมโอเค อันนี้เป็นหินเหรอหรือว่าไม่ใช่ ดูก่อนนะฮะ อ๋อเป็นหินนะครับผมนะ ตอนแรกคิดว่าหินแบบแกรนิตอะไรพวกนี้นะครับ แกรนิตมันอยู่นี่ดีกว่า เอออะไรกูวะ โอเค แล้วทำไมข้างล่างมันต้องเป็นน้ำด้วยวะ ไม่เข้าใจอ่ะเออ โอเค ขุดสักสามอันนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปคราฟเลยนะครับ จังหวะนี้นะฮะ คราฟปุ๊บ อ่า โอเค ได้ขวานหินมาแล้ว เอฟ โอ วี นี่มันน้อยไปปะวะ แป๊บนึงนะ เอฟ โอ วี มันน้อยมากนะครับ เอาให้มันกว้างๆหน่อยนะครับ โอเค เราได้ขวานหินมาแล้ว ลงไปขุดเลยจ้า จึ๊บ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  ลงไปขุดกันเลยจ้า น้องๆหนูๆอันนี้ไม่ได้เอาชีวิตรอดนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นเอาชีวิตรอดคร่าวๆดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองเอาชีวิตรอดใน Minecraft เถื่อนดีกว่านะฮะ โอเค ผมคราฟปุ๊บ ผมต้องนั่งเรือจังหวะเนี้ย ไปหาที่ที่มัน มันว่าแต่มันมันมีที่ที่นี่เหรอวะ อืมคราฟเรือมาแล้วเนี่ย ผมเอ้ยเรือมันเป็นแบบเวอร์ชันเก่ายังวะ ผมหา หา หาน้ำทะเลไม่เจอว่าจะคราฟเรือมาทำไมวะ ไอเวรเอ้ย ไอหมูนี่ก็หนีอีก ไอหมู ขอร้อง ตายซะเถอะมันแล้วไม่ได้เนื้อตัวมันเล็กนะครับ โอเค ปึ๊บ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 หายากนะครับผม ผมต้องไปหาน้ำก่อนวะ หาน้ำหาน้ำหาน้ำ ไปเดินขุดไปด้วยนะครับปึ๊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 บ ตอนนี้นี่คันมือนะฮะ มันไม่มีน้ำอะไรให้ไอ้นี่เลยว่ะ โอ้ ว่าจะพายเรือซะหน่อยนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ เอาดาบมา เอาชีวิตรอดแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เราจะไม่เยอะนะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ไม่เยอะจริง ไม่เยอะจริง ไม่เยอะจริงนะครับ ปึ๊บ โอเค เรามาสร้างบ้านกันดีกว่าทุกคนนะ บ้านนี้เป็นแบบ บ้านแบบกระจิ๋วก่อนดีกว่านะ บ้านกระจิ๋วก่อนนะครับ บ้านกระจิ๋วก่อน ปึ๊บ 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 นะครับ โอเค บ้านแบบเล็กๆนะแบบคร่าวๆดีกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอีกแบบอีกทีแล้วกันเนาะ โอเค นี่คือบ้านของเรานะฮะ <laughs> ไอหมูมันมองมันอยากตายวะอ่ะรออะไรอ่ะอ่ะรอมาอะไรล่ะ อ่ะรอเหี้ยอะไรอ่ะ ประตูสักหนึ่งอันก็ได้ปะอ๋อ นี่ไงสามอันนะ เย้ก็สองไปเลยฮะ ประตู โอเค ก็ถือว่าได้บ้านแล้วนะครับผมนะ โอ้โห บ้านเนี่ย <laughs> ก็บอกแล้วว่าคร่าวๆ ก็ประมาณนี้ไงคร่าวๆอ่ะ จึ๊บ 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 เปลี่ยนดินฮะเอาเจอไปใช่ เปลี่ยน เปลี่ยนพื้น เปลี่ยนพื้น ปึ๊บ ทุบออก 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 โอเคครับทุกคน เปลี่ยนพื้นเรียบร้อยฮะ โอเค บ้านของเราเสร็จสิ้นฮะ วางนี่ แล้วก็วางนี่ฮะ ปึ๊บ โอเค หิวฮะ กินก่อนนะฮะ โอเค อ่า เอาชีวิตเราคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับผม บ้านของเรานะฮะ อือหือ โคตรเท่ครับ ปิดตรงนี้ก่อนนะ เออ จะยุงเข้านะฮะ โอเคครับทุกคน ได้นะฮะ บ้านนะครับ <laughs> โอเค เราเปลี่ยนหมวกกันนะฮะ ไป เราไปดูหมวกของด้านของครีเอทีฟกันมากนะครับผม โอเค บอท บอท บล็อก บอท บอท บล็อก บอท บอท บล็อก เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นบล็อก สามสิบสอง บิตนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เออ ยังเป็นแบบยังไม่เหมือนมากนะครับ อันนี้เราเจอฟักทองอะไรด้วยวะทุกคน ถ้ำที่ลงถ้ำ ลงถ้ำ เฮ้ย โอ้ หินเต็มเลย ทำไมแมปเมื่อกี้ที่เราสร้างไม่เจออย่างนี้วะ เออ นะครับ มันไม่เจอ ถึงมาเจอในแมปครีเอทีฟนะครับ กลัวเนี่ยมันกวน หามองตรงมองเต๋อก่อน monster โผล่มาเลย ปรับแบบ hard แล้ว super hard น่านะ โอ้ เหล็กเต็ม อื้อหือ ภาพนี้ก็ใหญ่อยู่ โอ้โห ไม่ใหญ่แล้ว <laughs> อย่างนี้นะฮะ นี่ประตูลับได้แล้ววะ โอเค ขึ้น โป๊ะเป๊ะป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 ะอันนี้น้ำขุ่นมากเลยนะทุกคนนะ โอ้โห โคตรขุ่นนะฮะ โอเค เวอร์ชันแรกก็ประมาณนี้ เรามาดูของนะครับ อ่า ลูกธนูยังไม่มีลูกธนูพวกยาพิษอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านของ monster อะไรพวกนี้ก็จะเป็นหน้าแบบตามที่ทุกคนเห็นนะ เป็นจากปี สองพันสิบเก้า นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันล่าสุดก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีนี้แหละนะครับ <laughs> โอเค มันจะยังไม่เหมือนมากนะ เรียกได้ว่าไม่เหมือนเลยดีกว่า แต่พี่ซอมบี้เนี่ยเหมือนนะครับ แต่เป็นเหมือนทางด้านของเวอร์ชันเก่านะครับ spider นะครับ ทุกคนก็ดู texture มันจะแบบหยาบๆหน่อยนะครับ ยังไม่เรียบเหมือนต้นฉบับ Minecraft นะครับ เนี่ยยังไม่มี Block Observer นะฮะ สังเกตว่ามีแค่พวกนี้นะครับผม Redstone Repeater นะฮะ แล้วก็ Redstone Comparator นะฮะ เนี่ยนะครับ ก็จะมีของประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ กูวางมั่วเลยนะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ ประตู ดี เอ็น ก็ดูก่อนซิมีหรือยัง โอ้พระเจ้าทุกคน ประตู ดี เอ็น มีแล้วแต่ดวงตาไม่มีนะครับ โอเค เรามาดูการขี่เรือดิ เป็นไงวะ ผมเอาเรือมาก่อน <coughs> น่าจะขี่สองข้างนะ โอเค <coughs> ไอนะ I love you เอ้ย อะไรวะ
君の虜になってしまえばきっとこの。
โอเคฮะ เลิกเลิกเลยครับ เลิกเลยครับ ไปไปเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเวอร์ชันแล้วครับ เลิกเลยครับ เลิกเลยครับ
เลิก เลิกมันเลย เลิกเลิกไปเลิกเล่นแล้ว
ไหนครับไม่เล่นละ
น้องน้องเล่นแทนพี่หน่อยครับเอ้ยเลิกเลยครับ เลิกมาแล้ว ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วโกง
มายคราฟช้างหลังอัปเดต
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอชายเอ้าชายเป็นอะไรไอ้ชายเอาไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอเคนะครับผม รอบนี้เราเข้าเกมมาปุ๊บก็คือหน้าพื้นหลังมันอาจน่าจะเปลี่ยนนะ ผมจำไม่ได้แล้ว โอ้แป๊บเดียวจำไม่ได้ความจำสั้นนะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เข้ามาผมก็ลองเปิด Wi-Fi นะครับ เปิดเอาตอนนั้นเปิดวิเดียวอ่ะ ก่อนเข้าแม่งโฆษณาแม่งเด้งมารัวๆ ยิงแบบรัวๆ ปั๊บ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 ยิง ad รัวๆนะครับ อันนี้เข้ามามันก็มีหน้าอะไรไม่รู้แต่ปิดเลยนะครับ ขึ้นทำไมไม่รู้ฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ เออ มันเวอร์ชันอะไรวะ เดี๋ยวผมดูแล้วขึ้นให้อีกทีด้วยกันนะครับ ให้ทุกคนดูเลยดีกว่าวะนะ ให้ทุกคนดูเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ what the มันมันอะไรอะครับ ให้ทอดสเต็ก เออ เฮ้บ เฮ้เฮ้บ อ่า ทอดสเต็กครับ เกมอะไรอ่ะ กูลองทอดหน่อยนะครับ ไหนๆมันขึ้นมาแล้ว เล่นหน่อยละกันครับ หนึ่งร้อยครับ ซื้อไปทอด ลูกค้าคนถัดไปครับ เอาอะไรครับ จึ๊บ เอ๊ะ เฮ้ เอาไปครับ เสิร์ฟครับ ไป กิน เอ้า สเต็กมันหายไปไหนวะ โอ้ เอาผักด้วย เอาผัก ชึบ ชึบ ใส่ผักครับ ใส่ผัก เอาไปเด็ก เอาไปเด็ก เยี่ยม แค่นี้ก็ได้เด็กกันแล้ว ต่อไปเอาอะไรครับ สเต็ก คุณนึงสเต็กเปล่าๆครับ สเต็กเปล่าๆเอาไปเลย แล้วใจก่อนได้ก่อน เอาสเต็กเปล่าๆ ใส่ผักทำไมหน้ามันเปลี่ยนแล้ววะ เอ้า ไม่เอาอ่ะ ทำไมมันไม่เอาอ่ะ อ๋อ มันมีสเต็กกับสเต็ก ฮะ มีสเต็กกับอะไรเนี่ยข้างล่างเนี่ย อ๋อ มีเนื้อหมูกับเนื้อวัวนะครับ นี่จะกินอะไรอ่ะ เนื้อหมู อันไหนหมูอันไหนวัว เอาไปกินได้หมดเลย อันนี้กินอะไรอ่ะ เนื้อ แผ่วินาที โอ้ยกูเลิกเลิกเลยครับ เลิกแล้ว เลิกแล้ว ไม่ได้คนละเรื่องเลยครับ คนละเรื่องเดียวกัน
เลิกเลิกครับเลิกมาแล้วไม่เลิกละไม่เลิกโกงเก
เล่นน้องน้องเล่นแทนพี่หน่อยครับเออเลิกเลยครับ เลิกมาแล้วไม่เล่นละไม่เล่นละโกงเกะ
Two thousand years later.
โอเคนะครับผมก็อยู่ที่ว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสองหนึ่งหก นะครับผมนะไม่ใช่ สองหนึ่งสอง แล้วนะครับ ก็ตามนั้นนะฮะเพิ่มมาประมาณ ห้า เพิ่มมาประมาณ สี่ เลขนะครับ สี่บวกสองก็เป็น หก นะครับ นี่ก็เป็น หนึ่งจุดเก้าจุดสองหนึ่งหก นะครับ โอเคนะครับ มาก็จะมีอยู่ สี่ ปุ่มนะฮะ Play Option Skin นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นไปครับ เปิด Wi-Fi ก่อนเข้าเกมมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราปิดเนี่ยก็ไม่รอดนะครับบอกเลยนะ แนะนำว่าปิดก่อนเริ่มเกมครับ โอเค ก็มีภาษาให้เลือกนะครับ เมื่อกี้รีเสียงไม่ทัน เสียงแม่งดังชิบหายเลยนะฮะ โฆษณาเกมมาให้มันเล่นเนี่ยก็ต้องเล่นกันหน่อยนะครับ โอเค friend นะฮะ ก็มีรูป friend ที่แบบให้กดง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องแบบมีหาตัวบวกเล็กๆนะครับ อ่า ใส่ texture ได้เนาะ ไอเวอร์ชันนั้นใส่ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น มันก็จะมีของที่ผมมีหมดเลยนะฮะ เอาตรงไป ใส่ไปก็ไม่ได้นะครับ อืมเพราะว่ามันไม่รองรับนะ เวอร์ชันเก่าจัดนะฮะ และมันจะเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เพราะว่ามันจะเคยขึ้นแบบ ที่ผมเคยทดลองไปเล่นกับเพื่อน มันจะขึ้นว่า ศูนย์จุดสิบห้าจุดสอง อะไรนี่แหละนะฮะ Get Survival กันนะครับ อ่ะ เอ้ย เอ้า ทุกคนจะไม่ภาพ ภาพมันเหมือน Minecraft ขึ้นเห็นไหม เหมือนแบบเหมือนใช่ใช่แต่ texture ทางด้านของการเดินการอะไรเนี่ย โอเค อันนี้สิบห้าวินะ น่าจะตายแบบทรมานนะฮะ อ้าว ไอวีเนี่ย ปึ๊บ อ่า ตายแบบทรมานนะฮะ นี่แค่ขั้นหนึ่งนะไอ้วัว เองยังร้องขนาดนี้ ถ้าขั้นสองจะขนาดไหน ขั้นสองมันสองวิอะครับ โอเค ผมเพิ่มเลือดให้มันหน่อยนะฮะ เห็นว่าน้องวัวเขาเจ็บนะครับ ไป เพิ่มเลือด น้องวัวเพิ่มเลือด อ้าว
เฮ้ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยเอาไว้นี่วะ ที่ฉันนายฆ่าพ่อฉันทำไม เพิ่มเลือดหน่อยฮะ ผมว่าไอ้ตัวนี้มันเลือดน้อยครับ อ้าว
เฮ้ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
What the
Surprise, motherfucker.
คือถ้าเลือดมันน้อยไปเนี่ย ก็ไม่น่าจะทนต่อการที่จะเพิ่มเลือดไหวนะครับ อาจจะงงหน่อยนะครับ เพิ่มเลือดครับ เพิ่มเลือดหน่อยครับ คุณเพิ่มเลือดครับ เพิ่มเลือด เอ้า เพิ่มเลือดมันตายกันนะครับ อืมเนี่ยไอไก่นั้นได้เพิ่มเลือด <laughs> โอเคนะฮะ อ่ะเรือ แล้วก็ เนี่ย ทุกคนดูนี่ก็จะมี observer นะครับ หายไปไหนอะ นี่ไงโอ้โห เนี่ย ก็คือแบบว่ามันอัปเดตมาแบบเต็มสูตรเลยนะ สองหนึ่งหกเนี่ยเวอร์ชันเนี่ย นะครับ snowball หน่อยไหมลูก อืม เทศกาลคริสต์มาส We wish you a Merry Christmas โอเค ของนะฮะ observer แล้วก็ piston sticky piston dropper dispenser แล้วก็ redstone repeater แล้วก็ redstone comparator แล้วก็ hopper นะครับ โอเค ถ้าปลาหิมะมันจะเข้าไปปะวะ ไม่เข้าอ่ะ อืม นอกจากจะแบบนี้นะครับ มันจะเข้าแน่นอน ต่อไปก็หน้าฟักทอง โอเค พวกนายต้องเป็นคริสต์มาส คิด เอ้า อันนี้มันต้นคริสต์มาสไม่ใช่เหรอวะ เอ้า อะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว มันไม่ใช่ต้นคริสต์มาสเหรอ เอ้า โอเคครับทุกคน ผมหาต้นคริสต์มาสก่อนนะชูนะมาดีคริสต์มาสวีวิท นี่ต้นนี้ โอ้โห แม่งไปเอาต้นหนูเฉย ถ้าเป็นสี่อันได้ปะ We wish you นะมาดีคริสต์มาส and a happy new year yeah goodbye see you again ไม่ได้ครับ ได้แค่ต้นเดียวนะครับ We wish you นะมาดีคริสต์มาส and a happy กูติดเลยบักเลยอะ ใครก็ได้ช่วยกูหน่อย นี่นะครับคริสต์มาสนะครับ โอเค ตกแต่งกันหน่อยฮะ ตกแต่งกันหน่อยฮะ โอเค ตกแต่งนี่ Goodbye see you again Good morning teacher Goodbye how are you คุณครูสบายดีไหมครับ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas มันต้นคริสต์มาสหรือมันต้นอะไรทำไมมันรกจังเลย โอเคนะฮะ ก็ทางหน้าของ ครับแมวหรือไม่ครับเถื่อนนี่แหละเวอร์ชันปัจจุบันก็ประมาณนี้นะครับอ่ะดูตัวละครแล้วก็หน่อยดินี่ก็ตัวเดิมเลยนะฮะไปมันเปลี่ยน skin ได้นะครับโฆษณามันอย่าขึ้นเออไม่ขึ้นเลยผมลองเปิดดิไหนๆก็จะมีคลิปแล้วนี่นะครับก็เลือกได้ทุกตัวนะครับผมเลือกได้ทุกตัวฮะ เฟซบุ๊ก เฮ้ยโอ้โหเลิกเลิกเลิกเลยครับเลิกเลย
เลิกเลิกมันเลย
เลิกเลิกไป
เลิกเลิก
ไม่เล่น
น้องน้องเล่นแทนพี่หน่อยครับเออเลิกเลยครับเลิกมาแล้วไม่เล่นละไม่เล่นละโก
말하고 싶어.